อ้าวพูดเลยได้นะ
ขอกราบนมัสการพ่อท่าน กราบนมัสการสมณะทุกรูป
แบ่งกันพูดกับอาจารย์ บริพานะ
ครับ สิกมาศทุกรูปครับ
อย่าพูดคนเดียวนะ
ญาติธรรมที่เคารพทุกคนนะครับ พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็อาจารย์หม่อมสองคนเราเพิ่งกลับมาจากกรุงพนมเปญเมื่อคืนครับ มาถึงสี่ทุ่มเศษๆ คงลำดับความ เสียเลยนะครับซึ่งได้แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่แล้ว อาจจะคล้ายกับย้อนของเดิมแต่คงไม่เป็นไรนะครับ
สังเขปสังเขปก็ได้
พอสังเขปว่ามีความเป็นมาอย่างไร เรา ได้ทำการเข้าไปช่วยเหลือ พี่น้องคนไทยเจ็ดคนที่ถูกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในกรณีพี่น้องเราเจ็ดคนไปดูพื้นที่เขตแดนไทยกัมพูชาหลักเขตที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เหมือนอย่างที่พี่น้องทุกท่านทราบ แล้วก็พี่น้องเราที่ถูกจับนั้นอยู่ในแผ่นดินไทย ซึ่งภาพต่างๆก็เคยได้พูดลำดับลำดับความมาพี่น้องทราบดีอยู่แล้ว ยืนยันว่าพี่น้องเราทั้งเจ็ดคนอยู่ในผืนแผ่นดินไทยมีภาพประกอบมีแผนที่มีรายละเอียด แม้แต่วันนี้ ที่ไปที่ศาลแพ่ง ที่คุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์ พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน และก็คุณทศพล ได้ยื่นฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นจำเลยที่หนึ่ง แล้วก็พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นจำเลยที่สอง วันนี้ผมเองเป็นทั้งทนายความและก็เป็นทั้ง พยานโจทก์ ได้ยืนเบิกความที่ศาลเมื่อเช้านี้หลังจากกลับมาจากพนมเปญ ก็ยืนเบิกความที่ศาลแพ่งถนนรัชดาเมื่อเช้านี้ ตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงครึ่ง จนกระทั่งเวลาเที่ยงตรง สองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ เบิกความเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชา เราก็ได้นำพยานหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงที่เรามาร่วมชุมนุมกันอยู่ที่นี่ โดยพี่น้องเราได้มาเริ่มชุมนุมกันอยู่ที่นี่เริ่มต้นเมื่อวันที่สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากพี่น้องเราเจ็ดคนถูกจับวันเดียวเราก็มาเริ่มชุมนุมที่นี่เลย ตั้งแต่บัดนั้นข้ามปีมาจนเป็นบัดนี้ เราก็ยังชุมนุมต่อและอยู่ไปจนไม่ทราบว่าอีกกี่วัน จะจบสิ้นเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุม เราได้เบิกความที่ศาลแพ่งวันนี้ก็คล้ายกันนะครับกับการต่อสู้คดีที่กรุงพนมเปญ นั่นคือเราต่อสู้เรื่องเขตแดนไทยกัมพูชาตลอดแนว เราได้ใช้แผนที่เกิดเหตุในคดีของคุณวีระกับพวกเจ็ดคนที่ถูกจับ ได้นำเสนอแผนที่ต่อศาล แพ่งอย่างครบถ้วน เหมือนกับคุณวีระคุณราตรีได้ยืนยันและนำแผนที่เสนอต่อศาลกรุงพนมเปญอย่างครบถ้วนเช่นเดียวกัน เพียงแต่ศาลที่กรุงพนมเปญรับ รับ แต่ไม่ดู รับแต่ไม่ฟัง รับแต่ไม่เอามาพิจารณา แต่วันนี้เราเบิกความที่ศาลแพ่ง ลำดับความทั้งหมดอย่างละเอียดถึงความเป็นมาตั้งแต่ก้าวเดินลงจากรถอย่างไรข้ามทุ่งนามาอย่างไร ก้าวขึ้นสู่ถนนอย่างไรเลี้ยวขวาเดินมาคุยกับผู้หญิงกัมพูชาอย่างไรแล้วเข้ามาถึงแยกเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านอย่างไร นะครับตามแผนที่ที่ปรากฏเลี้ยวซ้ายเข้ามาในหมู่บ้านอย่างไร แล้วมาชี้เรื่องคอกวัว และบอกว่าวัวเถื่อนเป็นอย่างไรต่อจากนั้นมาถึงสี่แยกร้านขายน้ำมันที่เป็นขวดขวด แล้วก็ซื้อน้ำดื่มอย่างไรพากันพูดอย่างไรตรงนั้นแล้วเดินออกจากร้านตรงนั้นมาอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งและข้างบ้านหลังเล็กๆนั้นมีต้นฉำฉาใหญ่ต้นหนึ่งข้างๆบ้านอย่างไร ทหารเขมรมาควบคุมตัวจับไปอย่างไรแล้วพาไปถ่ายรูปที่หน้าซุ้มประตูวัดเป็นทางเข้าวัดหน้าโรงเรียนข้างโรงเรียนตรงนั้นเป็นถนนเป็นทางแต่วัดอยู่ลึกเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรอย่างไรแล้วนายสุเทพเทือกสุบรรณ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกสิทธิพิรมพากันมาบอกว่าเข้าไปในวัดอย่างไรจริงเท็จอย่างไรเป็นการถ่ายเพียงแค่ที่ข้างถนนหน้าซุ้มประตูอย่างไรแต่วัดนั้นอยู่ห่างไปประมาณสามร้อยเมตรอย่างไรถูกทหารคุมตัวผ่านมาแล้วมาถ่ายรูปอย่างไรต่อจากนั้นพามาที่สระน้ำอย่างไรเลี้ยวขวาเข้าสระน้ำไปอยู่ในค่ายทหารอย่างไรแล้วสระน้ำนี้มีความเป็นมาอย่างไรเป็นที่ดาเดิมของนายหมาพ่อตาของนายกอบตอย่างไรขุดสระตอนเดิมเล็กๆต่อจากนั้นยูเนสโกมาขุดขยายใหญ่อย่างไรตามปรากฏในภาพหลักเขตสี่สิบหกอยู่อย่างไรหลักเขตสี่สิบเจ็ดอยู่อย่างไรเมื่อตรึงหลักเขตสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้ว พี่น้องเราทั้งเจ็ดคนยังไม่ได้ข้ามเข้าไปในเขตกัมพูชาอย่างไรเราอยู่ในแผ่นดินไทยอย่างไรอธิบายวันนี้ละเอียดครบถ้วนนำแผนที่ภาพถ่ายทั้งหมดส่งให้ศาลและเรายังได้เอา แผ่นฟิล์ม ภาพถ่ายทางอากาศ ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ถ่ายแล้วกรมแผนที่ทหารเป็นผู้ซื้อมาใช้ในราชการของกรมแผนที่ทหารอย่างไรและแผนที่ระวางภาพถ่ายทางอากาศนี้มีหลักหมุดหลักที่หนึ่งอยู่ที่ประเทศอังกฤษแผนที่ระวางภาพถ่ายทางอากาศนี้มีตารางเส้นรุ้งเส้นแวงอย่างไรและมีบังคับไว้ชัดเจนอย่างไรทั่วโลกจะใช้ระวางแผนที่ทางอากาศนี้เหมือนกันหมดในการวางแผนทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่เว้นแม้แต่ประเทศกัมพูชาต้องใช้ระวางแผนที่นี้ในการบิน ในการวางแผนแผนที่ในวางแผนพื้นที่ในการออกโฉนดในการออกรังวัดที่ดินในการกำหนดทุกอย่างจะใช้อย่างเดียวกันหมดทั้งโลก เพราะฉะนั้นเรามีพยานหลักฐานชี้ชัดเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นลำดับลำดับลำดับเกิดเหตุแผ่นดินตรงนี้เดิมเป็นอย่างไรเมื่อหลังต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีการพัฒนาอย่างไร สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นอย่างไร สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นอย่างไร เป็นลำดับลำดับชั้นมาอธิบายนะครับต่อศาล คล้ายกันครับ เราก็ได้ใช้สิ่งต่างๆข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ขึ้นสู่ศาลที่กรุงพนมเปญโดยคุณวีระและคุณราตรียืนยันว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินไทยตามภาพถ่ายและแผนที่ที่ปรากฏนี้ทั้งหมด ท่านครับ ศาลกัมพูชาก็มีคำพิพากษาอย่างที่ท่านทราบ กรณีพี่น้องคนไทยห้าคนเจอสองข้อหา ก็พิพากษาจำคุกเก้าเดือนโทษจำคุกให้รอลงอาญาพี่น้องเราก็กลับบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อจากนั้นมาคุณวีระคุณราตรี ต้องสู้คดีสามข้อหาครับ สองข้อหาเหมือนกันคือข้อหาเข้าเมืองโดยมิชอบ กับเข้าไปในเขตทหารโดยมิชอบสองข้อหานี้เหมือนกันทั้งเจ็ดคน คุณวีระคุณราตรีมีข้อหาเพิ่มข้อหาที่สามคือ ข้อหาเป็นจารชน ทำการเป็นจารกรรม ได้กระทำจารกรรมความลับและอันตรายต่อประเทศกัมพูชา โดยไม่มีพยานหลักฐานใดๆทั้งสิ้นในการต่อสู้คดีที่ศาลชั้นต้นก็ตาม เราได้ยืนยันว่าเราไม่มีอะไรที่ทำจารกรรม คุณวีระคุณราตรีเป็นเพียงประชาชนเท่านั้นมีเพียง กล้อง ถ่ายภาพและก็สามารถอัดเสียงได้ซึ่งมีความใหญ่ประมาณสักสามนิ้วของผมขนาดนี้ ซึ่งกล้องนี้มีขายทั่วไปในร้านขายเครื่องเสียงในร้านขายวิดีโอในร้านขายกล้องถ่ายรูป ซื้อที่ไหนก็ได้ และที่สำคัญครับ อย่าว่าแต่กล้องอันนั้นเลยครับปัจจุบันนี้โทรศัพท์ก็มีกล้องถ่ายภาพพูดโทรศัพท์ก็ได้ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ อัดเสียงก็ได้มันก็ไม่ต่างกันอะไรกับที่นั่นและในศาลกัมพูชาทั้งทนายความทั้งเจ้าหน้าที่ศาลทั้งผู้พิพากษาทั้งอัยการทั้งใครต่อใครที่เดินอยู่ในศาลกรุงพนมเปญก็ล้วนแต่มีโทรศัพท์ที่ลักษณะเดียวกันอย่างนี้ทั้งนั้นถ้าผิดมันคงผิดหมดทั้งโลกนี้
ถือเป็นไม่ผิดหมดเนาะ
แต่ครับ ศาลกัมพูชาก็ใช้เพียงเท่านี้ลงโทษจำคุก
ตั้งแปดปี
คุณวีระแปดปี คุณราตรีหกปี โดยเราก็ถาม อัยการว่าที่คุณกล่าวหาว่าเป็นจารกรรมทำจารกรรมนั้นโดยมีกล้องเท่านี้ คุณพูดแล้วพูดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนั้นคุณมีพยานหลักฐานใดในกล้องนี้ที่บอกว่าจารกรรม ที่คุณบอกว่าถ่ายภาพได้อัดเสียงได้ให้คุณเอาภาพที่ถ่ายเอาเสียงที่อัดเรื่องจารกรรมและได้ทำการเข้ามาโดยใช้กล้องนี้ถ่ายและกล้องนี้อัดให้ส่งศาล อัยการกัมพูชาก็ไม่มีอะไรส่งเลยครับ แต่ศาลพนมเปญก็จำคุกพี่น้องเราครับ แปดปีและหกปี เอาละครับ ตัดตอนต่อจากตรงนี้มา ผมเองกับอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ ในฐานะที่ปรึกษาในฐานะผู้ให้ข้อมูลในฐานะช่วยข้อกฎหมายในฐานะช่วยพยานหลักฐาน พยานหลักฐานที่ถือทั้งหมดนี้นะครับของอาจารย์หม่อมทั้งนั้นแหละครับ สะสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมเนี่ยนะครับเอาของอาจารย์หม่อมมาใช้เฉยๆและมาทำท่าพูดเฉยๆ
ใช้ไม่จ่ายตังค์ ใช้ไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ
ของอาจารย์หม่อมทั้งนั้นนะครับที่สะสมมาคนแรกของประเทศไทยนะครับที่ศึกษาเรื่องนี้ เอาล่ะครับเราก็ได้ใช้พยานหลักฐานนี้ในการต่อสู้คดี มาถึงตรงที่เราพยายามเข้าไปช่วย ต้องบอกพี่น้องตามตรงว่าเราถูกขัดขวางจากรัฐบาลไทย โดยใช้กระทรวงต่างประเทศไทย และใช้ทูตไทยประจำกรุงพนมเปญในการสกัดและสร้างความยุ่งยากสร้างความลำบากปัดแข้งปัดขาเราในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเราตลอดเวลา การเข้าเยี่ยมตั้งแต่ถูกจับกุมตัววันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งมาพิจารณาคดี พี่น้องเราห้าคนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนกระทั่งมาพิจารณาคดีคุณวีระและคุณราตรีวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมอาจารย์หม่อมมีโอกาสพบคุณวีระในเรือนจำปรีซอก่อนการพิจารณาคดีเพียงครั้งเดียว ในการพบกันครั้งนั้น กระดาษปากกาเอกสารหนังสือมอบอำนาจทุกอย่างเขาไม่ให้เอาเข้าไปเลย ไม่ให้เซ็นชื่อไม่ให้ทำอะไรไม่ให้ติดต่อไม่ให้ลงนามไม่ให้อะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมจึง อาจารย์หม่อมจึงไม่มีลายมือชื่อของคุณวีระ ในการมอบอำนาจหรือยืนยันโดยลายมือของคุณวีระว่าให้เราดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับคดี นี่คืออุปสรรคอย่างมากในคดีนี้ เราได้พยายามให้ทูตไทยประจำกรุงพนมเปญโดยเจ้าหน้าที่ทูต และได้ฝากไป กับพี่น้องให้เอาเอกสารการลงนามให้คุณวีระในเรือนจำ ได้เอาเข้าไปในเรือนจำแต่ เจ้าหน้าที่เรือนจำก็ยึดไว้และไม่ให้คุณวีระลงชื่อให้และไม่นำกลับมาให้เราจนวันนี้ครับ นี่คือความยากลำบากของคดีคุณวีระ สำหรับคุณราตรี เราได้ลายเซ็นของคุณราตรีในขณะที่ตอนนั้นคุณราตรีอยู่ที่สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญได้รับประกันตัวมาคือเอกสารฉบับนี้ มีลายมือชื่อคุณราตรีมอบอำนาจให้พวกเราทำหน้าที่ให้ จนกระทั่งบัดนี้เราก็ไม่มีอย่างอื่นนอกจากนี้ เรามีคำยืนยันของคุณราตรีและคุณวีระ คุณวีระยืนยันกับคุณราตรีพร้อมกันแม้แต่ในวันพิจารณาคดีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ตามเมื่อฟังคำพิพากษาศาลพนมเปญเรียบร้อย คุณวีระกำหมัดหันหน้ามาทางผมและพี่น้องคนไทยยืนยันว่าสู้ถึงที่สุด